สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหัวข้ออาการสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้านะครับ ด้วยการสาธิตแบบกลุ่มนะครับ ก็การสาธิตแบบกลุ่มเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยหัวข้อหลาย ๆ ส่วนนะครับ ก็เริ่มจากการที่เราเนี่ยต้องรวบรวมตัวลูกค้าก่อนนะครับ เวลาที่ อ่ารวบรวมตัวลูกค้าเนี่ยเราก็ควรจะบอกเพื่อนร่วมทีมนะครับ ว่าจะมีการสาธิตแบบกลุ่ม เพื่อให้พวกเขาเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยไปกระตุ้นลูกค้าให้เข้าร่วมนะครับ แล้วก็แจ้งให้ลูกค้าทราบว่าอ่าตัว session ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยอยากจะให้พวกเขาเนี่ยขอให้พวกเขาเนี่ยเข้าร่วมนะครับกับเรา แล้วก็เชิญลูกค้าด้วยการบอกหัวข้อของงานนำเสนอด้วย เพื่อให้เขารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากเข้าร่วมนะครับ ทีนี้เมื่อลูกค้าตกลงเข้าร่วมแล้วเนี่ยเราก็ต้องต้อนรับแล้วก็ตั้งความคาดหวังให้กับตัวลูกค้านะครับ อย่างเช่นอ่าเริ่มจากแนะนำตัวแล้วก็กล่าวต้อนรับลูกค้าก่อนเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สร้างความตื่นเต้นให้กับหัวข้อนะครับ แล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ที่ลูกค้าได้จากหัวข้อนี้ว่าลูกค้ารู้สึกอย่างไร แล้วก็เราก็สามารถปรับแต่งการนำเสนอของเราให้เหมาะกับตัวลูกค้าได้นะครับ แล้วก็บอกลูกค้าด้วยว่าอ่าเวลาที่ จะ present เนี่ย session เนี้ยจะใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับสำหรับลูกค้าที่อาจจะมีเวลาไม่ว่างก็ก็จะได้กะเกณฑ์ได้ถูกนะครับ แล้วก็ตรวจสอบลูกค้าให้แน่ใจว่า session เนี้ยเป็นอ่า session ที่เหมาะสำหรับเอาไว้ อ่าเพื่อที่จะบรรยายแบบกลุ่มนะครับ เพื่อไม่เกิดการคาดหวังสำหรับการอบรมส่วนตัวด้วย ทีนี้ มาถึงการดำเนินการนำเสนอนะครับ ก็ทำตามบทพูดของการสาธิตแบบกลุ่ม ปรับรายละเอียดตามประสบการณ์ของลูกค้านะครับ บางคนอาจจะรู้เยอะ บางคนอาจจะรู้น้อย เราก็ควรจะปรับให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็แบ่งปันเคล็ดลับต่างๆ ที่จะช่วยลูกค้าได้ด้วยนะครับ ทีนี้อย่าลืมทบทวนคำถามแล้วก็ตอบคำถามของลูกค้านะครับ สรุปการนำเสนอของเราแล้วก็เน้นย้ำขั้นตอนต่างๆ ตอบคำถามสั้นๆ แล้วก็กระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยลองใช้ทักษะใหม่ๆนะครับ ก่อนที่จะจากกันไป สุดท้ายหลังจากเราบรรยายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมเชิญให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาอีกนะครับ กลับมาร่วมการสาธิตแบบกลุ่มใน session อื่นๆ แล้วก็กล่าวถึงแหล่งข้อมูลที่ลูกค้ายังสามารถหาเพิ่มเติมเองได้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นการทบทวนนะครับ การทบทวนตัว session ที่เราได้ แสดงไปเนี่ยหรือว่าทบทวนทักษะการนำเสนอของเรานะครับ ก็ไม่ใช่สิ่งแค่ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเนี่ยจะพูดเท่านั้นนะครับในการสาธิตกลุ่มที่ยอดเยี่ยมเนี่ย ภาษากายการเคลื่อนไหวแล้วก็วิธีที่เราพูดเนี่ยก็จะมีความสำคัญในการนำเสนอด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมด้วย ก็ให้เราทบทวนตามเคล็ดลับเหล่านี้นะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยก็คือภาษากาย ตัวภาษากายเนี่ยก็คือวิธีที่เราจะแสดงออกรวมถึงการแสดงออกทางสีหน้าด้วย ใช้ภาษากายแบบเปิดเผยที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยพร้อมแล้วนะที่จะนำเสนอนะครับ แล้วก็แนะนำว่ายืนตัวตรงแล้วก็ปล่อยแขนลงข้างตัวอย่างสบายๆ แสดงสีหน้าที่ผ่อนคลายแล้วก็เป็นมิตรมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับ อ่า ต่อมาก็เป็นการสบตานะครับ การสบตา ก็สบตาผู้ฟังเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกว่ามีส่วนร่วมกับการนำเสนอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจุดที่มองเป็นระยะสำหรับ อ่า สบตาผู้ใดผู้หนึ่ง สองสาม วิ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็พยายามทำอย่างให้เป็นธรรมชาตินะครับ ต่อมาก็คือระหว่างบรรยายเนี่ย การแสดงท่าทางด้วยมือเนี่ยก็ให้มือของเราเนี่ยมีท่าทางที่เปิดเผยแล้วก็ผ่อนคลายนะครับ ต้องแน่ใจว่าการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยลื่นไหลด้วย ไม่ฝืนธรรมชาติ การแสดงท่าทางด้วยมือเนี่ยเราอาจจะถืออุปกรณ์อย่างเช่นอุปกรณ์สาธิตนะครับ อย่างเช่นรีโมทที่เอาไว้เปิดตัวสไลด์โชว์นะครับ แล้วก็ท่าทางที่เราทำเนี่ยควรจะชัดเจนแต่ไม่มากเกินไป บริเวณที่ดีที่สุดในการแสดงออกด้วยมือก็คือตั้งแต่ด้านหน้าอกไปจนถึงเอวนะครับ ก็คือเวลาคิดซะว่าเหมือนเวลาเราพูดแล้วเราก็ทำมือทำท่าทางไปด้วย โดยที่แขนแล้วก็มีระยะห่างประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะฮะ อันสุดท้ายก็คือเป็นการเคลื่อนไหวอย่างตั้งใจนะครับ การเคลื่อนไหวอย่างตั้งใจใน อ่า ภาษากายเนี่ยก็คือเคลื่อนไหวอย่างตั้งใจราวกับว่าเราเนี่ยกำลังเดินไปเดินมาในจุดที่จินตนาการในสองจุดบนพื้นนะครับ หยุดการเคลื่อนไหวเป็นครั้งคราวเพื่อหลีกเลี่ยงการเร่งจังหวะนะครับ เพื่อไม่ให้เราพูดเร่งเกินไป ถัดมาก็จะเป็นเทคนิคของการพูดครับ หลังจากภาษากายเนี่ย การพูดเนี่ยก็จะแบ่งไปด้วยน้ำเสียงนะครับ การพูดอย่างชัดเจนแล้วก็ดังพอที่ผู้ฟังเนี่ยจะได้ยินแล้วก็เข้าใจเรานะครับ แล้วก็ควรพูดด้วยความเร็วที่ฟังได้สบาย แล้วก็พูดด้วยโทนเสียงที่หลากหลายเพื่อฟังดูเป็นกันเองมากขึ้นนะครับ แต่ก็อย่ามีเสียงสองมากเกินไปนะครับ อันถัดมาก็คือจะเป็นการเลือกคำแล้วก็การเว้นจังหวะระหว่างการพูดนะครับ ก็คือเพื่อที่จะให้ทำให้มันเข้าใจง่าย แล้วก็ใช้เปรียบเทียบเพื่อช่วยให้ผู้ฟังเนี่ยมีแนวคิดที่ตนเองอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ แล้วก็หยุดพูดเป็นระยะระหว่างนำเสนอนะครับ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยได้คิดตามและเข้าใจสารของเราด้วย เมื่อคุณตอบคำถามเนี่ยเราก็ควรจะแน่ใจว่าใช้เวลาเพียงพอที่ผู้ฟังจะนึกคำตอบออกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบรรยายอยู่แล้วเราเกิดถามผู้ฟังครับ ก็อย่าลืมให้เวลาในการคิดคำตอบของเขาด้วย ทีนี้อ่าบทถัดไปเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า บทเป็นบทบทที่สำหรับไว้ใช้พูดในการสาธิตแบบกลุ่มนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยอ่าอะไรที่ทำอย่างเช่นหัวข้อ เช่นว่าอะไรที่ทำให้ สิบสาม Pro เนี่ย Pro สมชื่อ ทำไมต้องอัปเกรดเป็น สิบสาม Pro แล้วก็ iPad mini มีอะไรดี แล้วก็ทำไมลูกค้าถึงจะหลงรัก iPad พวกนี้แล้วก็อาจจะมีสอน อาการถ่ายภาพบุคคลสวยๆด้วย iPhone นะครับ ตรงนี้เนี่ยอ่าเราก็เคยได้เจาะลึกกันแล้วนะครับในหัวข้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad ที่เราเคยทำคลิปกันไปนะครับ อ่าสุดท้ายก็อย่าลืมอ่าฝึกฝน session การสาธิตแบบกลุ่มด้วยนะครับ ก็ฝึกฝนบ่อยๆทำให้เราสามารถอ่า demo บรรยายสินค้าต่างๆ แบบกลุ่มได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ง่ายดายมากขึ้นนะครับ สำหรับหัวข้อต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ